Better take a step in another direction. My friend, this is the truth. So, was it worth it? Is it safe to say you made a mistake in the perfect way? In the perfect way. Cross your fingers now. If you choose that lane, you'll lose yourself. It's gonna get you when there is no one left. You're falling fast.
จะตาย
ไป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 
อันต้องกดเลยนะกด spacebar บอยโอ้เกือบตายครับโดนระเบิดด้วยแรงระเบิดอันโง่เขลาของเราทำให้เพื่อนเราตายไปหนึ่งคนแล้วเราก็เหลือชีวิตแค่หนึ่งชีวิต
spacebar ถึงก็บอกอย่าไปยืนใกล้ระเบิดบ้าว่าปาระเบิดแล้วยืนรอ เอ้ยเขามาแล้วเขามาแล้ว
เอ้ยมาช่วยหน่อยดิโห
เดี๋ยวก่อนเธอยิงตอนนี้เขาไม่ได้ถ่ายนะเว้ย
เย้ ล่มไปแล้วครับ
ที่ไหนวะตะกี้ได้ยินเสียงระเบิดอยู่แบบอ๋อนี่ไงไอ้กาก
อยู่นี่ครับ โอ้ยระวังนายระวังระวังระวัง
อุ้ยอุ้ย โอ้ บึม อุ้ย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 เกือบตาย
เอ้า
เลเวล 2เฮ้ยอะไรวะ
เราตายไปแล้วครับ ให้ทายว่าเขามีระเบิดกี่ลูก
กี่ลูก
10ครับ ระเบิดนี่พร่ำเพรื่อกว่าชีวิตมาก
แล้วตายเนี่ยนะ
ตายนี่นับไม่ถ้วนนะครับ ระเบิดไม่ได้ช่วยอะไรให้ชีวิตเราดีขึ้นเลย
เขาเก็บระเบิดได้5ลูกระเบิดแม่งมาอยู่กับเธอหมดเขาเสือกตาย ไม่ไหวนะ
เฮ้ยมีสองชีวิต
โอ้บุ้มบัมบัมโบม
เฮ้ยเราจะมาเก็บระเบิดอีกแล้วนะคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหแม่งรถโคตรเร็วอะ
เย่
เก็บเลือดก่อน เรียบร้อยครับรอดแล้วกู เอ้ยเขาบุกต่อแล้วนะ
เชิญเลยลงหน้าไปกันเลยนะครับ
เอ้ย บึมระเบิด อุ้ย
เราเกลียดไอ้ตัวเด็กอาหาร
อุ้ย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 ระเบิดอุ้ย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 
เดินไปที่ไหนเด้
เธออยู่ไหนเนี่ย ถ้าไม่เดินเข้ามาในเร็วๆนี้จะกลายเป็น single mode แล้วนะ
โอ
บึม12แล้วเอาไปเอาปีน
้
ฟองระเบิดไปแล้ว
ว้าว เฮ้ยเข้าประตูอัตโนมัติแล้วครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูต้นไม้ไฟไหม้ดิ
แล้วขนมจีบซื้อเบอร์เบอร์ไหมคะ
ต้นไม้ไฟไหม้โคตรสวยอ่ะโอ้ยโอ้ยอุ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 ้ยอู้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 
เออนี่ไงเขาอยู่นี่ โอ้
อุ้ยจะตายแล้วแม่งอุ้ย ตายไปเลยตัวหนึ่ง นอนเนาะ อุ้ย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 ตาย
โอ้ยเขาตายเหมือนกันนะโห
โคตรทำไมโคตรกากอ่ะ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้เขามายิงตึกได้อันหนึ่งนะ
ถ้าไม่ช่วยอะไรเลยนะเว้ยเอ้ยเดินมาเร็วเดินตามมาดิ
เมื่อกี้เขายิงตึกถล่มไปอันหนึ่งแล้วยิงตึกไป2อันแล้วนะคะ
เหรอ
15อันที่ผ่านมาเรายิงไปแค่2อันนะครับ
ภูมิใจเปล่า
ฟังอีกทีโปรดฟังอีกครั้ง
อุ้ยดูดิระเบิดแม่งไห
ยิงไปตั้ง2 ลูก
ม้ต้นไม้ด้วยต้นไม้แม่งติดไฟด้วยโอ้โห โดนยิงโดนยิงโดนยิง
อ้าเราก็ไปบวกกันมาเลย เล่นไม่ลดด้วยเห็นไหมล่ะ save ครับ save ดึงนี่เป็นไงเขาเท่
อ้าวเสือกแย่งเขาเซฟ
คนเก่ง
โอ้โอ้ยโอ้ยใครโดนยิงมาแล้ว2 นัดโคตรกากอะ
ไม่ใช่เราว้ายเอามาจากพุ่มไม้ได้ด้วย
อ้าวเขาได้เกาะ อลิมิโตอันเบเย่อันโซนาเต้แล้ว
ทำไมชื่อมันยาวอย่างนี้นะ
ไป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 ยิงมัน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 
โอ้ขอเก็บพยาบาลก่อนแล้วกัน
เฮ้ยขอพยาบาล
เฮ้ยเขาขอเถอะ
ไม่เป็นไรเขาเก็บไปแล้ว
โอ้โห
เกรช
นี่เขาตายอีกแล้ว ตายครั้งที่ 356 ครับ
<laughs> นอนแบะเลยดูท่านอนแบะเลยโคตรทุเรศเลย อุ๊ยอุ๊ยโดนยิง1 นัด
ฉันเครียดมาก การเล่นเกม
โอ้โห แม่งมีให้เล่นได้17 ครั้งเหลือ4แล้วอ่ะ
เธอคนเดียว
เขาคนเดียวพูดได้ไงวะ
คือถ้าเล่นอย่างนี้อย่าเล่นเลยดีกว่า
เฮ้ยนี่พูดให้ตัวเองฟังอยู่เนี่ย
เป็นตัวถ่วงยังไม่พอทำให้ ชีวิตที่เหลือเนี่ย
ขอประโยคเดียวอายวะ ไปแล้วคว้างระเบิดเอ้ยตูม
เดี๋ยวเขาช่วยปา อะไรเขาช่วยด้วยอ่ะเมื่อกี้
รู้ไง
แล้วเขาก็ปาตึกนี้ด้วย เห็นไหมล่ะ
เย่
เย้
<laughs>
ชนะสักที เหน็ดเหนื่อยมาเหลือเกินด้วยน้ำพักน้ำแรงที่ลงทุนไปอย่างคุ้มค่าวันนี้เราตอบแทนคุณของแผ่นดินได้แล้ว มาพบกัน
พูดทำไมวะ พูดทำไมวะ
ดวง Unlimited
โอ้โห จังหวะนี้นะครับเราจะให้สังเกตดูคะแนนพอยท์ที่เก็บสะสมมานะครับนี่ดูของเขา
ไม่อายมั้งเหรอ
41,100
อยากถามจริงว่าไม่อายเหรอ
9,600 9,600 กับ 40,100 อ่ะ
ไม่อายเหรอ
4 เท่าอ่ะ
อายไหม
เย้จบแล้ว1ภารกิจ
เธอไปฝึกมาใหม่ได้แล้วนะฝีมือ
อะไร ถามจริงอะไร
แบบคือถ้า cast เกมได้อย่างนี้อย่ามา cast เกมดีกว่า
เฮ้ย
ไปต้มน้ำเต้าหู้กินไป
ไปแดกขี้
<laughs>
เอาแค่ภารกิจเดียวพอเดี๋ยวค่อยต่อคลิปหน้าแค่นี้แหละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย